ครับผมสวัสดีครับผมเช้านี้ที่สกลนคร เมื่อเช้านี้ อากาศ แจ่มใสพี่น้องฟ้าเปิดเด้อพี่น้องเด้อ เสน่ห์อิ่มบุญสุก็เลยจะเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่า ตามบ้านนอกคอกนาเป็นจังได บ้านเมืองเฮาบรรยากาศดีบ่ว่าแล้วก็ไปพี่น้องไป เดินทางโอ้ตาน่ะมาแต่ไสวะ ตามาแต่ไสตา ตาเจ้าของเฮือน ไปไหนมาไม่รู้ โอ้ครับผม ก็เลยเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝน หลังจากฝนตกหนักพี่น้องมืดฟ้ามัวดินมาหลายมื้อหลายอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ก็เลยสิเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิเจอหยังผ่านไปผ่านมา เฮ้ยเข้างามบ่พี่น้อง เราไปดูเราไปดู ว่าถนนหนทางตามบ้านนอกคอกนาเฮานี่เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีไหม อืมเงียบนะพี่น้องครับเงียบนะ รอรอดูเงียบนะพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศเงียบพี่น้องเอ้ย คนไปใส่นอ ไม่รู้คนไปไหน ไปพี่น้องเลาะมาทางนี้ ตาประหยัดทำอะไรเนี่ย ทำอะไร เลาะเลาะจังหน่อย มาสิเลาะไปโรงเรียน โอ้ มะพร้าวกกล้วย ตาแอดว้าเดี๋ยวก็กล้วยนี่ อืมพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง เล้าเข้าพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ เล้าเข้าโบราณพี่น้องเป็นไงพี่น้อง เรือนศาสตร์แบบโบราณหลังนะ ยักคนไปใส่พี่น้องเป็นเรื่องควายบ่ เข้าโคกเข้าป่าบ่คนคือเงียบแท้ อ่า ยายมอกเจ้าสิไปนาบ่จะมอก เกี่ยวข้าววะ ว้าย <laughs> โอ้ยายมอกไปเกี่ยวข้าว โอ้ บ่ ค่อยเลยไปเปลี่ยนข้าวน้ำยายแดง กำลังออกคันแม่นฝนบุรี ยันเฮียอยู่ปีนี้ค่อย แต่ว่าเข้าอันมะลิดอละเว้า คันแม่นฝนบุรียันเฮียอยู่ปีนี้กำลังกำลังโผล่ <laughs>
ค่อยนะค่อยเอาน้ำน้ำอัน ขอบตุ้ง
บ่
พันของค่อยเลยตะเกียงลักไป
โอ
ขาย ขายไปอันน่ะเบิด
้ ปีหน้าแบ่งไว้ท่าเดียวแล้วจะเอามาเปลี่ยนเอาดอก
เข้าหยัง
ปีนี้ปีนี้ปีนี้เข้าที่สิไปเกี่ยวนี่
เออ
แบ่งไว้ท่าเดียวนะสิมาเปลี่ยนเอา
เข้ายายตุ้ง
เออจักสี่ห้าสอบ <laughs> มันไม่ดอกมัน
เออ
พอใครไม่ฟันบุรีปีนี้ยังยิ่งแค่วอยู่ข่อยเว้า
มันแช่น้ำกดก็จุดออก
เอ อแสดงว่าสุกแล้วนี่
อันเด้ให้คนรถเขาอันเกี่ยวให้อยู่เดียวนี้ฮะ
โอ้
มันแช่น้ำ
เออเอาโอเคโอเค
เออออกเงาะ
ตาสั่นยังตา ขออนุญาตตา
กำลังเพียนเนาะคล้องเหรอ
โอ้ตา ตาเช็ดงาของเนาะตาเนาะ โอ
ไป้ใส่ลง ลงสิเมื่อนา
คือเพี้ยนใช่ตา
ของร้อยนี่แหล้วของร้อยใหญ่
บ่ โอ้ของร้อยอันเท่าไหร่บัดเนี่ยคันขาย
โลห้าร้อยไปแล้ว
โอ้ของร้อยหันตา
โอ้ยเพิ่นพ่อเพิ่นแม่มันเว้ย
โอ้ <laughs> คันคันปานกลางเด้
สอง
โอ้
สองร้อย
เฮ็ดไว้เด้อจักอัน แต่ปานกลางฮะ สิมาเอาสิให้ลูกเขยปัญหาเขาไปตึกปาน
โอ้ยหลายหน่วยเลยได้สารเงินก็ไปเบิด
บ่เอาไว้ผมเอาหนึงแบบปานกลางสองร้อยปลายบ่ถึงสองร้อยพอดี
เออ
เออเดี๋ยวสิมาเอาน้ำตา
เออแล้วจะมาไว้อะไรได้
เออ
เออก็เลย
บอกไว้บอกไว้บอกไว้
บอกเมียนเออใจให้
ครับครับครับผมสิมาเอาไปให้เขาไปตึกแห่น้ำเกี่ยวข้าวแล้วนี่
เหรอ
มันจังสิบ่ได้มันมีแต่แย่งหั่นนะ
ได้เลย อืม
หาเลาะปะตาตาเด้อ
เออเออ
ไปพี่น้องเลาะพี่น้อง เป็นไงเงียบเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ค่อยมีคนบ่ได้เพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้ทางหน้าร้านค้าซีวานันพี่น้องเอ้ย คนก็ เอ ที เอ็ม ก็ บ่ค่อยมีเลยพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยใช้เลย เอ ที เอ็ม ก็ได้ ไปเข้าไปเบิ่ง มาสิเข้าโรงเรียนพี่น้อง หนู ชีวนันท์การค้า เฮาสิเข้าโรงเรียนพี่น้องว่าเพิ่นมีหยังเนาะโรงเรียนเนาะ พาพี่พอน้องไปเบิ่ง ว่าเพิ่นมีหยังบ่ โอ้น่าจะมีการแห่หยังเพิ่นว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าผอ.เพิ่นสิเบิดเกษียณพี่น้องผอ.เบิดเกษียณพี่น้องเพิ่นสิมีการแห่หรือมีหยังเนาะนี่ โอ้บรรยากาศดีเนาะ คุณครูมีหยังคุณครูอยู่ ได้ยินข่าวว่าผอ.เพิ่นเสียเบิดเกษียณพี่น้อง ก็เลยสิเก็บมาเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่ง